สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบ สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุด-Channel อีกแล้วฝนมันกระตกแบบเลี่ยนมือมาแบบ เกือบจะสองสามทิศแหละเนาะอันนี้ก็ฝนฝนเฮาก็เศร้าตกเนาะเฮาก็แบบบ่มีแนวเฮ็ดหั้นนะก็เลยสิแบบอืมซื้อในตะเวนมาร์เก็ตหั้นนะแล้วเฮาคิดบ่ออกแบบ มันจะมีสองถุงเนาะจะมีสองไส้ระหว่างถุงละพันกีบกับถุงละห้าพันเฮาก็คิดว่าเออเฮาจะซื้อถุงตัวใดดี ระหว่างห้าพันกับพันหนึ่งหาถุงอะนะตัวใดมันสิคุ้มกว่ากันเฮาก็ได้ซื้อมาเลยเนาะทุกคนนี่ก็คือถุงห้าพันนะทุกคนตัวนี้ก็ถุงใหญ่เลย ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบบาทเนาะถุงนี่ยี่สิบบาทแล้วก็มีถุงขนาดน้อยคือถุงละพันกีบหรือว่าถุงละสี่บาทเนี่ยนี่เนาะเฮาก็ซื้อมาอยู่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮาก็ซื้อมาหาถุงเนาะทุกคนเฮาจะมานับเบิ่งว่าระหว่างถุงละพันหาถุงกับถุงละห้าพันถุงหนึ่งอันใดจะคุ้มกว่ากันนะทุกคนเฮาก็บ่เคยนับเทื่อเนาะซื้อมามีแต่เกรดอย่างเดียวก็บ่ได้นับว่ามันมีหลายมีน้อย อันเขาก็จะเขียนไว้ว่าเท่าไหร่ปะน้ำหนักแปดสิบกรัมแปดสิบกรัมเนาะอันนี้เขาก็บอกเขียนว่าน่าจะเป็นสิบห้ากรัมบ่คือบ่มีตัวเลขเนาะเราก็จะมานับกันลองเบิ่งเนาะว่าอันใดจะคุ้มระหว่างตัวนี้กับตัวนี้มาลองนับกันเนาะทุกคนไปไปนับกันเรามานับกันเนาะเราจะนับถุงใหญ่ก่อนเนาะทุกคนเราจะนับถุงใหญ่ก่อนถุงน้อยเอาไว้ก่อนมานับถุงใหญ่กันก่อนว่าถุงห้าพันกันก่อนว่าจะมีจังไงเนาะโอเคแกะออกมาเลยเขาก็จะมีวางแกะเนาะนี่เนาะเขาก็จะมีตัดวางแกะไว้ให้เราเนาะมาแกะเบิ่งว่าโอ้ <laughs> นี่เต็มถุงเลยว้าวมาอุ้ยเบิดเลยบ่เบิดแล้วหรือยังขนาดจะเบิดเลยเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะเราจะมานับกันเบิ่งว่ามันจะหลายหรือหน่อยส่ำใดเนาะทุกคนมันจะมีจักในกันแท้ <laughs> เริ่มนับกันเลยเบิ่งนี่หนึ่งเราจะแยกออกมาเนาะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่สิบห้า
แปด ห้าสิบ ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสองหกสี่หกหกหกแปด เจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดแปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปด เก้าสิบเก้าสองเก้าสี่
สี่เก้าหกเก้าแปดหนึ่งห้อย ปาดลอยในทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่คือในตะเวนลอยในเนาะทุกคนโอ้เพราะพฤติกรรมหนึ่งพอดียุบพอดีมือหนึ่ง ลอยในเนาะเขาจะแยกแยกออกมาไว้เนาะลอยในแล้ว ทุกคนคิดว่ามันจักจักในลองกาและเม่นลองมึงดูว่ามันจักใน ว่าไผสิถือเนาะลองเม่นเบิ่งดู สองสองสองสี่สองหกสองแปดสามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบ
หกหกแปดเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด
แปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปด เก้าสิบเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปด หนึ่งห้อยสองห้อยเนาะทุกคนสองร้อยแล้ว สองร้อยในเนาะจะแยกเป็นกองเป็นกองเนาะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าห้าสิบห้าสองห้าสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดแปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดหนึ่งห้อยหนึ่งห้อยว่ะเก้าสิบเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดหนึ่งห้อย เอาก็ได้สามกองกองละห้อยหน่วยแล้วเออกองละห้อยกองละห้อยใน กองละห้อยเม็ดสี่สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกสิบหกสองหกสี่
แปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปด เก้าสิบเก้าสองเก้า
สี่เก้าหกเก้าแปด หนึ่งห้อยเย้ สี่กองสอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด พอดีอันทงหาพันพอดีซองหาพันได้หนึ่งสองสามสี่สี่กองกะกองละร้อยกับสี่ร้อยเนาะทุกคนครับอีกกองหน่อยหนึ่งคือเศร้าแปดสี่ร้อยเศร้าแปด เม็ดเนาะทุกคนสี่ร้อยเศร้าแปดในเนาะทงหาพันเขาจะนับได้ได้สี่ร้อยเศร้าแปดในเนาะ โอ้บ่คิดว่ามันสิหลายพันอีกได้แต่ว่าสี่ร้อยโห มาลองนับโตทงละพันหาทงเบิ่งว่าจะ ได้จักในเนาะทุกคนจะได้จักเม็ด เก็บไว้ก่อน จื้อซอยกันเด้อสี่ร้อยเศร้าแปดใน นี่มา มาแกะกันก่อนเลย นี่ถุงหนึ่ง <laughs> ถุงหนึ่งก็จะประมาณนี้ สองถุง สามถุง ถุงที่สี่ ถุงที่ห้า เบิ่งจากลักษณะแล้วก็จะประมาณปานๆกันบ่หรือว่าแนวใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะแนวเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้เดี๋ยวเฮามาลองนับกันเบิ่งว่ามันจะเท่าใดเนาะ เบิ่งมานับกันเลย สองสี่หก แปด หนึ่งห้อยกองทำอิฐว้าว รู้สึกว่าในมันจะใหญ่กว่าบ่หรือแนวใด หนึ่งห้อย สามร้อยยังเหลือสำนี้ ถ้าก็ได้สามกองเนาะ สองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบหกได้สามห้อยสิบหกในเนาะทุกคน ถือว่า โต ห้าพันคุ้มกว่าเนาะ ห่างกันแต่ว่าหนึ่งห้อยอัน สิบสองใน ตัวห้าพันได้สี่ร้อยสิบแปดในบัดตัวอันพันหนึ่งได้สามร้อยอัน สิบหกหนึ่งห่างกันแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบสองในเลยทุกคนถือว่าตัวห้าพันคุ้มกว่าเนาะ เดี๋ยวแล้วแหละเฮามาเกะ โอ้เยี่ยเยี่ย นี่มากองรวมกัน จะได้กองใหญ่ๆแบบนี้ น่าจะเก็บประมาณ สามสี่ มื้อไปเลยจึงเบิดนะ โอเค ถือว่า ห้าพันคุ้มกว่าเนาะรวมกันก็ได้อยู่ เท่าไหร่ เจ็ดร้อย เท่าไหร่เจ็ดร้อยสี่สี่สิบสี่นายเนาะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่นาย ถือว่าห้าพันคุ้มกว่าเนาะทุกคน ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ให้พุดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดติดตามล่ะ บ๊ายบาย อยากให้คลิปคลิปเกี่ยวกับหยังกะเม่นมาเลยเนาะ เดี๋ยวเห็นได้จะเห็นหายนะทุกคนบ๊ายบาย